เอามือออกดิ Super delicious ไปแล้วจ้ะ แต่ว่า chubby หน่อยนะจ๊ะวันนี้ อร่อยอะ ถ่ายไว้ โอเค
ไปกินผักกินผัก
ครับอะไรลูก ครับ
Too heavy เลย girl.
ไปแล้วจ้ะ แต่ว่า chubby หน่อยนะจ๊ะวันนี้ กินสับปะรด กินสับปะรดก็ชู Uncle แกนแอร์ปั๊ม นี่คือแกะ เอ้า Check price แตงโม ว้าว ว้าวโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่เท่าไหร่บาท แปดเหรียญ องุ่นก็ไม่รู้องุ่น
ไอ้ไอ้ห่า
คุณยายชอบกินผลไม้นะคะ กินผลไม้หลากหลายนะลูกหนึ่งเหรียญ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  หนึ่งเหรียญอันนี้ร้านข้างนอกธรรมดานะ ไม่ใช่ร้านข้างใน ไม่ใช่ในห้างนะนี่ outside not in in ห้างอะ ราคาเท่านี้นะ อันนี้ fresh อันนี้ร้านข้างนอกครับ Chinese โอเค กินสับปะรด กินสับปะรดก็ชู Uncle แกนแอร์ปั๊ม นี่คือแกะ เอ้า Check price แตงโม ว้าว ว้าวโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่เท่าไหร่บาท แปดเหรียญ องุ่นก็ไม่รู้องุ่น
ไอ้ไอ้ห่า
คุณยายชอบกินผลไม้นะคะ กินผลไม้หลากหลายนะลูก โรงเรียนอันนี้ร้านข้างนอกธรรมดานะ ไม่ใช่ร้านข้างใน ไม่ใช่ในห้างนะนี่ outside, not in in ห้างอะ ราคาเท่านี้นะ อันนี้ fresh อันนี้ร้านข้างนอกครับ Chinese โอเค ไปแล้วจ้ะ แต่ว่า chubby หน่อยนะจ๊ะวันนี้